สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำแบบฝึกท้าทายในเรื่องของรูปเรขาคณิตนะคะ เราจะดูภาพแล้วก็ตอบคำถามกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้า เก้าสิบเจ็ด แบบฝึกท้าทาย เติมคำตอบ มีภาพมาให้นะคะ ดังภาพนี้แล้วก็ถามว่า รูปนี้มีรูปหลายเหลี่ยมชนิดใดบ้าง จากภาพนะคะให้เรามองว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมชนิดใดบ้างนะคะ มาดูภาพแรกสิคะ ถ้าเรามองตามเส้นสีแดงๆนี้นะคะ อ้าว นับจำนวนด้านเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีสามด้านก็คืออะไรคะ รูปสามเหลี่ยม เราก็ตอบเลยค่ะ รูปสามเหลี่ยม มาดูต่อนะคะ จากภาพนี้จะมองเป็นรูปอะไรได้อีกคะ ถ้ามองตามเส้นสีแดงนะคะ นับจำนวนด้านเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับสี่ด้าน นับได้สี่ด้านนะคะ ก็คืออะไรคะ รูปสี่เหลี่ยม ตอบเลยค่ะ รูปสี่เหลี่ยม ต่อไปนะคะ จากรูปนี้เป็นรูปอะไรได้อีกคะ มาดูสิคะ จากเส้น สีแดงที่ล่างนี้นะคะ นับจำนวนด้านเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับได้ห้าด้าน ก็คือรูปอะไรคะ รูปห้าเหลี่ยม ต่อไปนะคะ มาดูอีกค่ะ จากรูปนี้จะเป็นรูปอะไรได้บ้างคะ จากเส้นที่ลากเลยนะคะ สีแดง นับด้านเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นับได้หกด้าน ก็คืออะไรคะ รูปหกเหลี่ยม อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง มาดูต่อค่ะว่าเราจะมีรูปอะไรได้อีกคะ จากภาพนี้นะคะ ลากตามเส้นสีแดงนี้เลยนะคะ นับจำนวนด้านเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับได้ทั้งหมด เจ็ด ด้าน ก็เป็นรูป รูปเจ็ดเหลี่ยม เป็นยังไงบ้างคะ แบบฝึกท้าทายในเรื่องของรูปเรขาคณิต ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ